อี พี สอง มาพูดกับ NINTENDO หน่อยเฮีย
อ่าว่า
อ่า NINTENDO ตัวที่อยู่ข้างหลังตัวนี้น่าจะเป็นตัวระบบของการเล่นเกมอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนไม่รู้จัก
ใช่ใช่
อืมอืม
เพราะว่าจริงๆตอนที่เขา พัฒนาเกมอ่ะ
อืม
เขาอ่ะพัฒนาเกมที่เป็น ทรี ดี ได้แล้วในหน่วยงานหนึ่งของ NINTENDO
อ่า
แล้วเขาก็คิดว่าไอเนี่ยคือจะปฏิวัติวงการเกมในยุคนั้น
อืม
อ่าแล้วก็แล้วก็แต่เนื่องเนื่องจากว่าขีดจำกัดของเทคโนโลยี
อืม
และขีดจำกัดของอ่าอุตสาหกรรมเกมพวกเนี้ยมันมันถือว่าใหม่เกินไปสำหรับในยุคนั้นคือทีมเนี้ยเขาไปดูเครื่องเกมตัวหนึ่งมาในยุโรปก็คือ Vectrex
อ่าของอเมริกาเหรอเฮีย
อ่าของยุโรปมันชื่อเกม
อ๋อ
Vectrex เครื่อง
เป็นเครื่องเล่นเหมือนกับสวนสนุกประมาณนั้นไหมเฮียหรือว่าไม่ใช่
ไม่ไม่มันเป็นเครื่อง เครื่อง built-in ที วี อ่ะ
อ่าอยู่ในทีวีเลย
อ่ามันเป็นทีวีมีมีจอในตัวแล้วก็แล้วก็แสดงภาพเป็นเส้น holographic
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม
เส้นสมัยที่เราเรียนอ่าเวลาเราไปเรียนไอ้ฟิสิกส์อะเรียนไอ้เรียนแบบว่าจะมีเส้นกราฟเส้นอย่างเงี้ยกระตุ้นอ่านั่นแหละ
อ่า เส้นเผาตัวออสซิโลสโคปประมาณนั้นไหมอ่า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 
อ่า อ่าอ่าออสออสซิโลนั่นแหละ ก็คือตรงนั้นอ่ะเขาเห็นว่าไอ้เครื่องนั้นอ่ะมันสามารถทำให้เกมมันดูมีมิติได้
อืม
NINTENDO ก็เลยเอามาพัฒนาดูว่าแสงสีอะไรที่มันจะทำให้ดูแล้วลึก มีมิติมากขึ้น
อ่าอืมอืม
อ่าเขาก็เลยทำตัวนี้ออกมาลองในตลาดก่อน
อ่า อ่า
แต่เนื่องเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมเกมเนี่ยเหมือนประมาณว่าแข่งขันกันเยอะ
อ่ามีหลายเจ้า
มีหลายเจ้ามาเซกาเขาก็พยายามบิ้วของเขา
เออ อ่า
อ่าว่ากราฟิกสูงขึ้นนู่นนี่นั่น
อืม
NINTENDO ก็พยายามคิดว่าจะทำยังไงให้มันแปลกใหม่ไอ้คำว่าแปลกใหม่เนี่ยมันมีจนมาถึงยุคนี้ที่เราเล่นสวิตกันก็คือแปลกใหม่
อืม อ่าอ่า
มันคือคอนเซปต์
คือเขาอะ สร้างความแปลกใหม่มาตั้งแต่ในยุคอดีตแล้ว
ใช่
อ่าอ่าแต่ตัวนี้ถือว่าล้มเหลวไหม
ใช่ เอาตรงๆอ่ะ มันก็ไม่น่าล้มเหลวแต่เพลินว่าตอนนั้นมันมีข่าวเล็กๆอันนึง
อืมโอ้อ่าเพราะอย่าลืมว่าใครที่เคยเอาไปส่ง
เออ
ในตอนนั้นมันจะเป็นสีแดงใช่ไหมเฮีย
จะมีห้าเกมสุดท้ายอ่ะที่ออกมาวันที่เขาประกาศระงับเลย
เออ
อ่ามันจะมีห้าเกมที่แพงๆเลยตอนเนี้ยที่หลักแสนอ่ะ อ่า
เช่น
ซึ่งอ่ามันมีโบลิ่ง
อืม
อ่ามีเกม puzzle อีกอันหนึ่งมัน puzzle แบบเส้นๆอ่ะ
อ่าฮะ อืม
อ่าแล้วก็มีอ่า เอส ดี Gundam
โอ้อ่าอ่า
เอส ดี Gundam เลยของไอ้ตัวเนี้ย
ของบันไดเลยนะ
Bandai เลย
อ่าอ่าอ่า
อ่าออกมาแล้วก็อีกสองเกมผมจำไม่ได้ว่าเป็นเกมต่อท่อน้ำหรืออะไรเนี่ยแหละ
อืมอืมอืม
อ่าซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเกม puzzle ยังไม่มีเกม action
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าตอนแรกอ่ะมาริโอจะมา
อ๋อมีแพลน
มี plan ว่ามาริโอจะมาเครื่องนี้
อืม
เออก็เลยสุดท้ายก็ล้มเลิกไปหมดเลย
แสดงว่าอายุไม่นานดิเฮียตัวนี้
ไม่เกินหกเดือนครับไม่ถึงหกเดือน
อายุในตลาด เฮ้ย จริงเหรอ
อ่าไม่ถึงหกเดือน
ไม่ถึงปี
ไม่ถึงปี ไม่ถึงปีถือว่าเป็นความล้มเหลวที่เร็วที่สุดของ NINTENDO และ NINTENDO ไม่อยากคิด
อ๋อ
ไม่อยากคิดถึงมัน
ถ้าเราไปพิพิธภัณฑ์จะเห็นมันไหม
มี
มี
มีมีมี
มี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 ให้ดู
มีมีมีให้ดู
อ่ามีให้เห็นว่า
ว่าว่าซ่อว่าว่าเกิดตอนปีไหน
อ่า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 
แค่นั้นเองแต่ไม่มีเขียนขีดว่าจบตอนปีอะไร
<laughs> แค่ให้รู้ว่าต้นกำเนิดอ่ามันมี
อ่า อ่าว่า ทรี ดีแรกๆอ่ะมันเป็นอย่างนั้นอันนี้คือข่าวข่าวในยุคนู้นเลย
อ่า อืมอืม
ถ้าส่วนใหญ่ข่าวพวกเนี้ยมันไม่ค่อยออกมาเพราะว่าบ้านเราตอนอินเทอร์เน็ตไม่มีตอนนั้น
อ่าในคือในยุคนั้นมันเป็นยุคของ Famicom ไหมเฮียหรือว่า Super Famicom มาแล้วตอนนั้น
อ่าอยู่ในซูเปอร์ครับ
อ่ายุคยุคต้นของซูเปอร์หรือว่ายุคกลาง
ปีเก้าห้า
อ๋อปีเก้าห้าก็แสดงว่ายุคยุคเกือบจะปลายปลายหน่อยหน่อยละอ่าอ่าอ่าอืม
อ่า ปลายปลายครับใช่ใช่ นี่แหละออกมาก็เลยทำให้แบบว่ามันมีมีสินค้าในตลาดน้อยมากแต่เครื่องอ่ะดัน
อืม
mass เพราะว่า NINTENDO ทำออกมาเนี่ยให้สั่งให้บริษัทถ้าผมจำไม่ผิด แถบ ตะวันออกเฉียงเหนือบ้านเราเนี่ยแหละไอแบบแบบเอเชียตะวันออกเนี่ย
อืม อืมอืม
ทำโรงงานอยู่ซึ่งซึ่ง
อ๋อ
ซึ่งในญี่ปุ่นอ่ะ ถือว่าเครื่องเนี้ยไม่ได้เยอะ
อืมอืมอืม
กำลังผลิตไง
อ่าอ่า
คุณเข้าใจด้วยว่าแบบเครื่องแม่งออกมาแล้วอ่ะแล้วก็สั่งโรงงานแบบผลิตมา
อ่า <laughs> อืม
ห้าหกหมื่นเจ็ดหมื่นตัวแสนตัว
อ่า
เออแล้วสุดท้ายก็หยุด แล้วแล้วบริษัทที่ทำพวกนั้นอ่ะทำยังไงสุดท้ายก็มาจ่ายตลาดเอาในสมัยแบบตลาดมืด
โอ้โห ผมไม่รู้เลยนะว่าอายุมันสั้นขนาดนั้น
สั้นมากครับสั้นมาก
เพราะว่าผมอ่ะ ก็มีโอกาสได้เห็นในตัวเครื่องเนี้ยในยุคที่มีซูเปอร์ฟามิคอมแล้วล่ะ
อ่า ใช่
ผมเห็นไอ้ตัวเนี้ยมันมีก้างปลาคล้ายๆเป็นเหมือนกับเป็นขาตั้งกล้องอ่ะ
ขาตั้งใช่ใช่ใช่
เออ อยู่ๆมันวางอยู่เห็นมีโลโก้ NINTENDO แต่เราไม่ได้สนใจมันหรอกเพราะว่า
อ่า
เราไปสนใจ Famicom Super Famicom ใช่ไหมในยุคนั้น
อ่า หลายหลายร้อยล้านอ่ะ
อ่าเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันจะสร้างมาแบบ
ใช่แต่เครื่องมันสามสิบสองบิตนะเว้ย
โอ้โหสเปคนี้แบบ
สเปคสามสองบิตเลยนะสูงสูง
สูงเลยนะในยุคนั้นเพราะว่าในยุคนั้นสิบหกบิตใช่ไหม
ใช่
อ่าอ่าแต่นี้มาสามสิบสองบิตอ่า
สามสามสองบิตใช่
โอ้โห
ก็ล่าล่าสุดมาก็มีคนที่พวกฝรั่งเขาเขาทำ mod
อ่า อ่า
mod mod เกมกันอ่ะ
อ่า
ก็ เอา Street ลงอ่ะ Street Fighter Zero สองลงอ่ะ Street สองอ่ะลงเลยแล้วเล่นได้แบบพลิ้วมากเลย
ฮะ อ่าอ่า อืม
เออ เป็นเกมยุคหลัง
อืมอืมอ่าอ่าอ่า
ที่เขาทำ
แต่อายุไม่ถึงหนึ่งปี
ไม่ถึงหนึ่งปีครับ
อืมสถานการณ์ใน ตอนประเทศไทยตอนนั้นนะเฮียมันเป็นยังไงบ้างกับไอตัวเครื่องนี้
เอาตรงๆเลยนะแม้กระทั่งหนังสือเมกาก็
ตอนเออ
ออกออกก็รู้สึกออกฟอรัมเดียวมั้งแล้วก็ไม่ได้ออกอีกอ่ะเออประมาณนั้นแหละ
<laughs> อ่าแค่รู้ว่ามีไอ้เครื่องเนี้ยมาอ่าอ่า
มีเครื่องนี้มาใช่ออกออก
อ่าอ่าอ่า
volume เดียวถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ไม่ออกอีก
เออ เออ
อ่า
อืม
แล้วบ้านเราเอาเข้ามาก็ดันมีแค่อยู่ประมาณสี่เกมมั้งที่เอาเข้ามาก็มีตีกอล์ฟมี shooting ชื่อ Red Alarm อันหนึง
เออ
อ่าแล้วก็แล้วก็มาริโอตีเทนนิสเนี่ยแหละมาริโอเทนนิสเนี่ยแหละมา
อืม อืมอืม อืม
มีไม่เยอะ
แต่ตอนนั้นเฮียได้สัมผัสเลยไหมหรือว่าไม่ มาสัมผัสตอนโต ไอ้เจ้าตัวเนี้ย
สัมภาษณ์สัมผัสสัมภาษณ์ยังด่าเลยบอกว่าเกมอะไรวะแบบมีแต่สีแดงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วเราต้องแล้วเราต้องส่องตรงตรงไอ้ตัวนี้มันใช่ไหมอ่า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 
คือ เออใช่ใช่อ่ะ นิดหน่อย
อืมก็คือเราต้องส่งมองไปเหมือนกับกล้องส่องทางไกล
ใช่ครับใช่ใช่เขาต้องเขาต้องการให้เราสโคปกับ
อ่าอ่าอ่า
กับแสงสีแดง
อืม
ในเกม
อืมอืม
แล้วเขาไม่ต้องการให้แบบมีแสงมากระทบด้านนอกอื่นเพราะว่ามันจะทำให้ สายตาเราไม่สามารถมองเห็นความลึกตื้นได้
อ่ามิติมิติมันอ่าอ่าก็เหมือนกับอ่า
ของมิติ ใช่นั่นแหละ
วี อาร์ ในยุคนี้แหละที่มันต้องปิดให้มืดสนิท
อ่ะ ใช่ใช่ใช่
ประมาณนั้นเออเออเอออืม ราคาตอนนั้นในไทยเฮียจำได้ไหมมันมาเนี่ยมันแรงขนาดไหน
อุ้ย แรงนะ ก็ก็ม
ถ้าซูเปอร์ฟามิคอมยุคนั้นสักเท่าไหร่ห้าพันได้ไหมเฮีย
ี ซุปเปอร์ตอนนั้นเล่นหัวโปกันก็หมื่นกว่าบาทนะ
ตัดหัวโปรออกเอาแค่ตัวเครื่อง
อ่ะก็ก็ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นสองประมาณนี้แหละ
อ่าแล้วพอมาไอ้ตัวนี้
ในยุคนั้น ตัวนี้ตัวนี้สองหมื่นกว่าบาทนะครับในยุคนู้นเลยก็ยังสองหมื่นกว่าบาทอยู่
อ่าก็ถือว่าเป็นสินค้าคนรวยล่ะถ้าจะเอา
ก็ก็ก็มาเสร็จแล้วก็อย่างที่บอกอ่ะเกมแม่งเกมหนึ่งเขาขาย
<laughs>
ถ้าผมจำไม่ผิดเกมหนึ่งขายอยู่ประมาณสามสี่พันเลยอะ ต่อเกมอ่ะ
อืม
ตอนนั้นอ่ะเครื่องมาปุ๊บแล้วทุกคนถามว่าเครื่องอะไรก็ไม่รู้เสร็จแล้วก็ต้องเอาหน้าแย่แย่เข้าไปบางคนก็ก็ไม่ชอบ
เออเออ อ่ามันดูเล่นแล้วลำบากจังอ่าอ่า
ใช่ ก็ก็ด้วยความที่มันเป็นเครื่องสีแดงๆกล่องอ่ะ
เออ
บางคนไม่เห็นภาพร้านค้าถึงต้องเอาออกมาแล้วมาทำขาตั้งให้ที่คุณเห็นนะ
เออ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 อืม
แค่นั้นเองเพื่อให้รู้ว่ามันคือตัวอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ในช่วงยุคนั้นกระแสซูเปอร์มันดังมากจนกลบไปนี่หมด
เออ เออ
เพราะว่าทุกคนอ่ะมีมีมีความสนใจเบนมาแต่เขาทุกคนก็ยังถามว่ามันคืออะไรและข่าวข่าวออกมาหลังจากที่มันไอเนี่ยออกมาก่อนก่อนก่อนข่าวในใน
อืม
ในวิบูลย์กิจอ่ะในเมกาจะออก
อืมอืม
ประมาณประมาณอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรทุกอย่าง
อ่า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 
อ่าเพราะสมัยก่อนน่ะหนังสือเราจะช้ากว่าประมาณสองอาทิตย์
ข่าวข่าวจากต่างประเทศมาบ้านเราอ่าอ่าอืมอืมอืม
อ่าเขาต้องมานั่งแปลแล้วก็อะไรเงี้ยมาอ่า ฉะนั้นไอเนี่ยออกมาก่อนซึ่งในยุคนั้นเนี่ย
อืม
มีคนนำเข้ามาในบ้านเราผมว่าไม่เกินสิบตัว
โอ้แสดงว่าตอนที่ผมอยู่ภูเก็ตนั้นอาจจะเป็นหนึ่งในสิบตัว
อะไรประมาณนั้นแหละครับเพราะว่ามันแพงมากแล้วก็เกมก็แพงสองก็คือ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ มันเล่นได้คนเดียว
เล่นได้คนเดียว เล่นได้คนเดียวเสร็จแล้วจอเป็นสีแดงอย่างเดียว
<laughs> เออ
เออแล้วผู้ใหญ่ก็ไม่ชอบ
อ่าอ่า
อ่าผู้ใหญ่ก็บอกว่าสมัยก่อนมันทีวีจอสีแล้วอ่ะ
อืม เออแต่ทำไมยังมาเป็น two-tone อยู่สีเป็น two-tone อ่า
อ่านั่นแหละเขาไม่เข้าใจคำว่า สามดี ไงสมัยก่อน
อ่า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 
อ่านั่นแหละครับแค่นั้นเองอืมมันเป็นมันเป็นยุคแรกๆนู้นแหละ
อืมอืมอืม อืม อืมก็เรียกว่าเป็นยุคที่ ผิดหวังที่สุดเลยของ NINTENDO ตัวนี้ หรือว่ามีตัวเครื่องอื่นที่ผิดหวังมากกว่านี้อีกไม่หรอกผมว่าไอ้นี่แหละ
ไอเนี่ยล้มเหลวไอล้มเหลวสุดแล้วไอเนี่ย
อ่าอันนี้ล้มเหลวอันดับหนึ่งเลยถ้าพูดถึง
อืม อันดับหนึ่งเลย
อ่า
รองลงมาก็ วี ยู
ไม่ใช่คิ้ว
คิวไม่ดีคิวขายดีกว่า
ไม่ คิ้วดีกว่า
คิวขายดีกว่า
โอ้ อ่าอ่าอ่า
ไอ้ล้มเหลวรองรองอ่ะก็คือ วี ยู
อ่าอันนี้หลายหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าไอเนี่ย
อ่าอันดับหนึ่ง
คือความล้มเหลวของทาง
ก็
NINTENDO
ใช่เขาถึงไม่คิดไม่พูด
เออ
กันสักเท่าไหร่
เออเออ
แม้กระทั่งถามว่าทุกวันเนี้ยเห็นไหมว่า ทรี ดี ออกมา Oculus ออกมานู่นนี่นั่น
อ่า
ไม่มีใครมาเปรียบเทียบกับตัวนี้เลย แกแกแกเห็นไหมข่าวเออ
อ่า อ่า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 ทั้งทั้งที่มันเป็นเทคโนโลยีมาก่อนตั้ง
มัน มันคือตั้งแต่ยุคแรกเลยใช่ใช่นั่นแหละ
เกือบสิบยี่สิบปีอ่า อืมอืม
นั่นแหละ
อืม ก็แสดงว่าเทคโนโลยีของ NINTENDO ในยุคสมัยก่อน ถือว่าจัดจ้านเป็นผู้นำในด้าน
ไอไอ้ไอทีมนี้โดนยุบไปเลยตั้งแต่
อ๋อจริงเหรอ
เออทีมนี้โดนยุบไปเลย
มันคือทีมเดียวกันกับ ไออุปกรณ์นั้นเฮียยังอยู่ไหมอ่ะผมเห็นแวบ
ใช่ไอไอที่เป็นแว่นอ่ะใช่นั่นแหละคือทีมเดียวกัน
ๆดึงออกมาได้นะเฮียนะ
ได้ได้ได้ครับ
ผมเล็งไว้หลายรอบแล้วไอเนี่ยฝากเฮียอธิบายนิดนึงบางคนยังไม่รู้จักแหละ
อ่า อันนี้มันจะเป็นอ่า
อืม
goggle ที่สามารถแสดงภาพจากจอทีวีให้ นูนลอยออกมาได้
เป็นสามมิติ
แบบภาพเป็นสามมิตินูนลอย
อ๋อเหมือนกับในตอนเด็กๆที่เราเล่นกันชอบทำตาเหลแล้วตัวผ้ามันจะนูนออกมา
อ่า
อ่าอ่า
คือสมัยก่อนเราไม่มีกล้องแต่ว่าเราอ่ะไม่รู้ว่าไอ้อย่างเงี้ยชื่อเกมชื่อเกมขับรถอ่ะสักเกมหนึ่งผมจำชื่อเกมไม่ได้
อ่าอ่า
แต่พอเวลาเรากด select อะภาพมันจะซ้อนๆแล้วมันก็จะมีคนอ่าคนขายนี่แหละไม่ใช่ไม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 ่ใช่พวกเด็กๆร้านขายเกมเนี่ยแหละก็บอกว่าให้ทำตาเล
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าทำตาเหลแล้วภาพจะนูนออกมา
ภาพมันจะนูนออกมาอ่านี่แหละก็คืออันนี้คือจุดเริ่มต้น
อ๋อ อ่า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  มันไทม์ไลน์เดียวกันไหมเฮียกับไอตัวนี้หรือว่าไม่ไอ้นี่มาก่อน
ไม่ดี มาก่อน
โห
อันนี้ Family คุณ
เออ
อันนี้ Family
ผมนึกว่าพอเขาคิดไอ้นี้ได้มาอัปเกรด
ไม่ไม่ก็คือทีมเนี้ยทำ ทรี ดี ได้ตั้งแต่แรก
เออ
แต่ว่าเขาต้องการที่แบบว่าให้มันจบอยู่ในแว่น
ตัวเดียวเลย system เดียวเลยไม่ต้องมาใช้อะไรต่อพ่วงให้วุ่นวาย
เข้าใจมีนะ อ่ามันเหมือนมันเหมือน Oculus อ่ะให้มันจบอยู่ในแว่น
เออเออ
ทาง NINTENDO เขาก็เลยให้พัฒนาตัวนี้ขึ้นมา
อ๋อเอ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 อ
แค่นั้นเอง แต่สุดท้ายแล้ว กลับไปนั่งดูทีวีธรรมดาแล้วก็กดเนี่ยยังยังได้
เรียกว่าปวดหัวแน่ถ้าดูดูไอ้ตัวนี้ปวดตาใช่ไหมเออเออเออ
ใช่ใช่แต่แต่แต่ถ้าใส่สมัยนี้อาจจะไม่ปวดละเพราะว่าเราเห็นอะไรมาเยอะมาก
อ่าอาจจะคุ้นคุ้นชินแล้วอ่าอ่า
ก็อาจจะคุ้นชิน มันก็จะลอยขึ้นมาหน่อยนึงเป็นตัวลดลอยขึ้นมากับเกล็ดเลือด
อืมอืมอืม
อ่าเกมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมที่แบบพุ่งไปข้างหน้า
อ่าอ่าอ่า
อย่างพวก Space Harrier
อ่า
หรือแบบไอ้เกมแข่งรถอะไรพวกนี้ เอฟ วัน อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นนูนๆขึ้นมา
อืม อ่าอ่าเกมที่เป็นฉากที่พุ่งตรงไป
พุ่งตรงไปครับแค่นั้นเอง
อ่าอ่าถ้าแบบแนวแนวแบนระนาบเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้เห็นความแตกต่างเลยอ่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เห็นข้อแตกต่างมีแค่ไม่กี่เกม
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าไอตัวนี้เป็น
อ่า
official ของ NINTENDO เลย
อ่าตัวนี้ NINTENDO เลยครับ
NINTENDO เลยนะอ่าอ่าอืม
ครับครับ เป็นแพ็กเกจก่อน ก่อนจบ Family อ่ะ
อืม
มันเป็นยุคยุค gen ปลายๆแล้ว
อ่า
จะไปซูเปอร์หมดแล้วไอตัวเนี้ยเพิ่งออก
อืม
อืม แล้วก็พัฒนามาประมาณห้าหกปีถึงออยเนี่ย
อ่า
อ่า
เฮียรู้จักตัวนี้ตั้งแต่ในยุคนั้นไหมหรือว่าเพิ่งมารู้จัก
รู้จักรู้จักดิ
จริงเหรอ
รู้จักรู้จัก
เฮ้ย โหตายแล้วผมไปอยู่ไหนมาเนี่ยเล่นอย่างเดียวแสดงว่า
ก็อ่ะจริงๆคือมันสมัยก่อนผมจะรู้จักเกมอยู่ไม่กี่เกม
เออเออ
ที่ที่ก็ก็มีหนึ่งก็มีเกมขับรถเนี่ยผมจำชื่อเกมไม่ได้โทษทีมันนานละแล้ว
ไอที่ชอบสร้างฐานเองได้ไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นเกมรถเฟอร์รารี่ข้างหลังมันสีแดงๆอะผมจำชื่อไม่ได้แล้วก็มันจะมีเกมเอ่อ
ไม่ไม่ อ๋อ
ที่ชื่อที่เป็นเป็นเกมของดิสแดงอ่ะส่วนใหญ่ผมจะรู้จักมันน่ะจากเกมของดิสแดง
อ่า อ๋อ
ที่ดิสแดงมันจะมีเขียนว่า ทรี ดี ที่เป็น dragon เป็นมังกรพ่นไฟ
อ่า อ๋อแสดงว่ามันจะมีสัญลักษณ์บอกว่าอันไหนที่ support
แล้ว อ่ามันจะเป็นรูป ทรี ดี นี้ขึ้นมาเลย
อ๋อ
เออนี่นี่เนี่ยเป็นในตัวเนี้ยเป็นไลท์เอ่อโลโก้เนี่ย
อ่า อ่าอ่าอ่าจะมีบอกอยู่โอ้โห
อ่านั่นแหละ
ด้านหลัง
ใช่
อืม
ต่อยุบยับเลยสมัยก่อน แล้วทีวีทีวีทีวีสมัยนี้ก็จอแบนก็เล่นไม่ได้ต้องเล่นจอโค้ง
<laughs> อ่าอ่าอ่า
อ่า
อ่า
จอโค้งยังดูได้อยู่
อืมอืม
อ่าใส่แล้วก็ขึ้นขึ้นภาพอยู่
อืมอืมอืมเขาเรียกว่า ทรี ดี System เหรอชื่อตามนี้เลยเฮีย
ชื่อนี้เลยครับมันเนี่ยก็เขียนว่า
อ่าอ่า
Famicom Computer เนี่ย Snow Snow Disc System เนี่ย
อ่า
ทรี ดีเนี่ยแหละอ่า ทรีดี
อ่า
โทษเลย
อ่าอืมอืมอืม
มันเป็นภาษาอ่า ทรี ดี System นี่เลยครับ
อ่า อืมอืม
อืม
เป็นอุปกรณ์ที่บอกเลยว่า <laughs> ล้ำ
ล้ำ
ล้ำล้ำมาก
ล้ำล้ำล้ำมาก
อ่าล้ำมากในยุคนั้นแต่ก็เรียกว่าไม่ปังสำหรับ NINTENDO
ก็มันมันดังในญี่ปุ่นนะ
ไอตัวนี้ดัง
ดังดังในญี่ปุ่นแต่ว่าโดยปกติคนเขาไม่ซื้อกันเพราะว่าเขาก็กลัวว่าจะตาเหล่นู่นนี่นั่นแหละ
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่าทำลายสายตาอะไรประมาณนั้นอ่าอ่า
เออนั่นแหละ แล้วก็มันไม่ปังตรงที่ว่าพอใส่เล่นเกมแล้วอ่ะมันนูนแค่นิดหน่อย
อืม
มันมันคือพยายามทำให้มันนูน
ทำให้นูนอ่าอ่าอ่า
เพราะว่าเพราะสมัยก่อนเนี่ยมันมีแค่สอง layer คือคือซ้ายขวาซ้ายขวาสลับกัน
อ่าอ่าเกมมันก็ไม่ได้มีมิติด้วยอ่า
มันก็เลย อ่าแต่ถ้าเกิดว่ามันสามารถสลับได้ถึงห้าสีอ่ะเหมือนเหมือนสมัยเนี้ยมันก็จะมีความนูนห้าระดับ
อ่า อ่า อ่ามี layer เพิ่มขึ้น
เหมือน ทรี ดี เอส อ่ะเห็นไหมที่คุณว่าดันสุดแล้วมันจะมีห้า
อ่าอ่า
shelf อ่ะอ่าแบบนั้น
อ่าอ่าใช่ใช่อืมอืม
อันนี้คืออันนี้มันแค่สอง shelf
อ่าก็เรียก
พอสอง shelf มันก็แค่แบบนูนขึ้นมาหน่อยแค่นี้
ก็เรียกว่าสเปคฮาร์ดแวร์ในตอนนั้นมันยังมัน่ยังมาไม่ถึงกับจินตนาการที่พวกเขาต้องการจะให้ออกมาอ่า
ใช ใช่มาไม่ถึง ใช่ ใช่ แต่มีไว้ก็ดูเท่ดี
อ่าดูเท่อ่า
อ่าแล้วพอตอนหลังมาไอ้โซนี่ก็มาก๊อปปี้ตัวนี้ไปที่
<laughs>
Lady Number One ไงที่มันใส่อ่ะ
อ่า อ่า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 
อ่านั่นก็เป็นของชาร์ปอีกตัวหนึ่ง
อืมอ่า
ไอ้ของโซนี่
อ๋อที่ที่โซนี่พี่ไปทำแบบมันกับเป็นจอมอนิเตอร์ดูทีวีดูหนังอะนะอ่าอ่าอ่าอ๋อนี่ก๊อปเหรอคิดไปว่า
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแหละ อุ้ยโทษทีไม่ได้ไม่ได้ก็หมายถึงว่าแบบมันคล้ายๆได้ไอเดีย
ได้ได้ได้อาจอาจจะได้ไอเดียอ่า
อ่าอ่าได้ไอเดียทรงมันจะเป็นอย่างนี้
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืมใช่ใช่เพราะเพราะทรงแบบนี้ถือว่าแบบสวยเลยนะ
เออนั่นแหละ สวยสวยสวยครับอ่ามันสามารถมองทะลุออกไปได้เป็นแว่น
ถ้าพูดถึงอ่าอ่าใช่ใช่ อืม
ซ้อนแว่นอีกทีเออนั่นแหละ
อืม อืม โอเคสำหรับ อี พี นี้ อี พี สอง
โอเค
ชีวิตติดเกม ชีวิตเกมเมอร์อ่าโอเคอ่าติดต่อไป
จีติดเกม ติดต่อไปติดต่อไปเรายังมีโปรเจกต์อีกเยอะนะ
อ่าอ่าได้ได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็มาติดตามกันได้
เดี๋ยวเราก็ว่ากันไป ได้ครับอ่า
กับข้อมูลดีๆ กับร้านโอคอร์เนอร์นะโอเคใครจะมาดูตัวนี้
ครับครับครับ เอามาเลยมาเลยมาเลยมีตัวเดียวด้วยไม่มีแล้วด้วย
รีบรีบมาดูนะเออ เออมีตัวเดียวด้วยเออผมผมมาเนี่ยผมส่งดูทุกวันเอ๊ะมันหายไปหรือยังอ่า
อ่า อ่าอ่ามันเหลือแค่นี้แหละ
อ่าใช่บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเนี่ย
อ่าเนี่ยทรี
ทรี ดี เนี่ย
ดี ตัวแรกตั้งแต่
อ่า
Family อ่ะ
อืมใช่ใช่อ่ะ
อืม ปีแปดแปด อืมนั่นแหละ
โอเคครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
อ่า